สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 12 เดือน 2 พ.ศ. 2518 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับฉะนั้น การนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก 60341นะครับ60341 ชุดวิน มี3กับ4เนาะแต่ว่า มันไม่เข้าคู่นะครับก็ไปบนไปล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดนะครับ ก็หลุดนะครับวันนี้เด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ5กับ6ไม่มาเนาะ ขอไปครับ5กับ9ไม่มานะครับ ก็จับให้เลขเด่น9ตัวประกบเข้า มีทั้ง3มีทั้ง4ให้9ออกเบียดไปแต้มหนึ่งออก03ให้94ออก41ก็ถือว่า วันนี้หลุดนะครับสำหรับลาวทีวีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเข้านะครับ ลาวทีวีน่าจะเข้ามา2วันติดเนาะวันนี้หลุดนะครับ ครับก็มาดูลาว HD นะครับลาว HD ผลออก03495 03495 จุดวินเหมือนกันเลยนะครับ3กับ9มี0ด้วยตัวหนึ่งเนาะนะครับมา3ตัว แต่ว่า3กับ9มันไม่เข้าคู่นะครับ ไม่เข้าคู่ ก็เลยหลุดไปนะครับสำหรับแนวทาง ชุดบิน ส่วนเลขเด่นนะครับ ผมให้0กับ3เน้นไปที่เลข3ใครนำ3ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับก็จับไปที่30 39มันออก95ให้30 30ไปอยู่ข้างหน้าออก34นะครับ30 034มันไม่เข้าข้างหลังเนาะนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับสำหรับลาว HD นะครับ กลับมาต่อที่ลาวสตาร์ลาวสตาร์ออก271 32ก็ถือว่าลาวสตาร์2วันแล้วเนาะเข้า3ตัวชุดวิน แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ วันที่11เมื่อวานวันที่11ใช่ไหมนะครับวันที่11ก็เข้า 2 ตัวบน บนล่างนะครับ วันนี้ก็เข้า3ตัว มันมี2มี7มี1มี3นะครับ4ตัวมาหมดเลยในนี้ครบหมดเลยนะครับ ก็2วันแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับวันที่11แล้วก็วันที่12นะครับ จุดวินเข้าบนเข้าล่าง3ตัวนะครับ แล้วก็3ตัวนะครับ ครับเรามาดูเลขเด่นวิ่งรูด เลขเด่นวิ่งรูดให้7กับ3เข้ามาทั้ง2ตัวเลย ใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็เข้าใครนำ3ไปวิ่งไปรูดก็เข้านะครับ ส่วนตัวเจาะผมเจาะให้ที่71กับ74เน้นให้นะครับ72 72ก็เข้าแล้วแต่มันไปอยู่ด้านหน้า แต่มันมาเอาตัวนี้ออกนะครับ71ก็คือตัวที่ผมติ๊กสีแดงไว้เน้นให้นะครับ แต่ตัวนี้น่าเสียดาย เนาะผมจับ147 47ตัวนี้ แต่มันออกตัวนี้นะครับ เป็นเลข2อยู่ข้างหน้า ก็ถือว่าแนวทางลาวสตาร์นะครับก็ยังเดินอยู่เนาะนะครับ ก็วินแตก2วันแล้วนะครับ บนล่าง3ตัวนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่13นะครับวันที่13เดือน2นะครับพ.ศ. 2568นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับเรามาดู ลาวทีวีวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่78142 781 42เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่เลข7กับเลข8นะครับ ให้7กับ8เน้นที่เลข7นะครับจับให้3ชุด71 74 72กับ71 74 72นะครับ3ตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับ ผมไม่ได้จับเลข7เนาะเพราะว่าผมจับตัวประกบ142 กับจับให้ที่142กับหรือท่านจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้หรือว่าจับเอาในชุดวินเลยก็ได้นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ ผมเน้นที่เลข7นะครับ ตัวที่น่าเล่นที่สุด ถ้าติ๊กผมติ๊กตัวไหนผมว่า วันนี้น่าจะ ชุดนี้นะครับ74 142หรือ147ก็ได้นะครับ147 174ก็ได้นะครับ ตัวที่ท่านจะจับอีกตัวหนึ่งนะครับ3ตัว กลับไปกันต่อที่ ลาว HD วัน147มันอยู่ในชุดวินอยู่แล้ว3ตัวเผื่อ3ตัวเข้าก็จับติดไว้ด้วยก็ได้เนาะนะครับ147กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ผมให้ที่16904 16904เลขเด่นได้1กับ6นะครับ ก็จับไปที่เลข1นะครับใครชอบเลข6จับที่เลข6นะครับ วันนี้ก็จับ3ชุดนะครับ19 10 14กับ19 10 14นะครับส่วน3ตัวผมจับไว้ที่6 1 9 19ตัวนี้ก็สวยตัวหนึ่งนะครับ นะครับท่านใดต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับท่านชอบ6จับ6ชอบ1จับ1นะครับ ชอบ7จับ7ชอบ8จับ8นะครับก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ตัวประกบก็อยู่ด้านหลังนะครับก็ สำหรับทีวีก็142ลาว HD ก็904นะครับ904ผมจับ แต่ว่าท่านเล่น19ท่านก็ระวัง69เล่น14ก็ระวัง64นะครับถ้าท่านจะจับเล่นตัวไหนนะครับเล่นตัวไหนก็ระวังอีกตัวหนึ่งเลขเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับวันนี้ลาวสตาร์เลขเด่นไอชุดวินนะครับ29047 29 047 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่2กับ9แบบ2กับ9ก็ จับให้3ชุดนะครับ เน้นที่เลข2จับที่20 24 27ผมเน้นที่เลข2นะครับ ส่วนตัวที่ชอบ24ก็ระวัง7ด้วยนะครับ3ตัว3ตัวลาวสตาร์จับให้2ชุดนะครับ624แล้วก็924 จับให้2ชุดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ จากใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 13 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ